ครับ ตะกี้แอบเช็คดูนะว่ามีใครทายผลกันบ้างนะ โอ้โหนะมีการทายผลทางด้านของ Immortal เนี่ยลืมล่ำเลยนะครับ เยอะมาก เอ้ยไม่ใช่ Immortal อ๋อ PVP เยอะมากนะ แต่ก็มีคนเนี่ยไปทายทางด้านของ Immortal เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เยอะเท่านะฮะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบคนทายหนึ่งอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็มีทางด้านของ Immortal นะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย ที่เหลือครับ ทายผลว่า PVP นะ หลังจากเกมที่แล้วผ่านมาผมว่านะ ทางด้านของใครที่ทายผลทางด้านของ Immortal เนี่ยคงจะมีหวังขึ้นมาครับ ส่วน พี พี คงหนาวหนาวร้อนๆกันนะครับ โอเคครับ คู่เอ่อคู่เอ่อแมตช์ที่สามกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับผมโอเคครับ แมตช์ที่สามเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ทางด้าน PVP Super Friend ครับ อยู่ทางด้านด้านล่างนะฮะ เอ่อ เซานะฮะ ส่วน Immortal อยู่ Not นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ PVP Super Friend ครับ รถถังใช้สเต็ปเดิมแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็ Immortal ครับ ก็ใช้แผนเดิม รถถังคันเดิมๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนเช่นเดียวกันกับเกมแรกนะครับโอเคครับ แล้วนี่ฮะ ออกมาแล้วนี่ครับ ตัวนี้นี่ครับ ตัวสเกลนี่ฮะ แล้ว เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม ครับ สิบสาม เก้าสิบ ครับ นี่มาแปะไว้อยู่ด้านซ้ายแล้วมีเพื่อนเข็นมาครับ เข็นกันมา เข็นกันมานะ นะฮะ <coughs> นี่ครับ เอส สาม นะฮะ ดึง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 เนี่ย ดูเหมือนว่า Immortal เนี่ยจะมาตั้งรับอยู่กราบขวานะครับ ด้านบนขวานะ รอให้นั่นของทีม พี พี บุกขึ้นมา อ่า แคป จากนั้นคงจะเล่นแผนโต้กลับนะครับ และส่งตัวสเกลไปอยู่ด้านล่างอยู่สองอีกสองตัวนะ แผนของ พี พี ครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ทางด้านกลับซ้ายครับ ส่งตัวสเกลขึ้นมาสองตัวเช่นเดียวกันนะ แต่เป็นด้านของ เอ่อ นี่นะครับ ที่ส่งมาสเกลคือ ที หกเก้า นะครับ กับข้างหน้าของ ที วัน นั่นเองนะครับ ขึ้นมาแล้วทางกลับซ้ายนี่นี่ครับ ก็คือนอกจากสเกลแล้วเนี่ยยังยิงชาวบ้านเขาได้ด้วยนะฮะสำหรับ ที หกเก้า นะ ครับ มาดูว่าเกมนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ นะครับ ยังเงียบๆกันอยู่นะ นะสำหรับใครที่ต้องการจะทายผลตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ นะ หมดเวลาแล้วนะครับ แต่ว่าสามารถจะร่วมสนุกทายผลได้ในคู่ต่อไปนะ ถัดจากนี้ครับนะเป็นทางด้านของทีม เอ่อ ที อี นะครับ นะ ทีม อาร์ ซี ครับ เจอทางด้านของ ซิลิดัก Revolution นั่นเองนะ อีกสักครู่เราจะเปิดทายผลตอนเกมกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ โอเคนะ มาดูเกมกันก่อนตอนนี้ครับ ก็ยังทรงๆนะ ต่างฝ่ายต่างกำลังดูเชิงกันอยู่นะครับ นะฮะ เกมแรกเนี่ยไอเกมที่สองเนี่ย PVP เนี่ยพลาดไปตะกี้นะเลยทำให้เกมนี้ครับเขาก็ไม่กล้าเข้าพรวดสักเท่าไหร่นะฮะก็ทรงๆอยู่นะครับทรงเกมอยู่นะ พลังสีฟ้าครับนะอาถรรพ์เรื่องนี้มันจะมีจริงหรือเปล่าครับ เนี่ยเข็นมาแล้วครับข้างบนก็มีข้างล่างก็มีนะฮะ นะครับจับไปดูฝั่ง Immortal หน่อยฮะ ดับเบิลยู จี นะฮะ เซเวเตอร์ นะจับผมดูหน่อยแล้วผมจะดูแผนการเล่นของทีมสีส้มนะ ว่าเขาวางแผนไว้อย่างไรครับ ขอบคุณคุณพรสมุยมากนะครับนะที่ช่วยตอบช่องแชทให้นะครับนะว่าจะสามารถรับโกได้อย่างไรนะฮะอืมนะฮะ ช่องแชทสามารถพิมพ์คุยกันได้นะไม่มีเอ่อมีปัญหาสงสัยอะไรสามารถจะพิมพ์ถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะ ว่ามันเป็นอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับนะเออ นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับยังนิ่งๆกันอยู่นะนี่ครับแพ็กเกมกันอยู่แล้วส่งมาอีกประมาณสองตัวนะฮะมาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ ทางด้านของทีม Immortal นะส่งทีหนึ่งมา ถึงฐานของทางด้านของทีม อันนี้เลยนะครับทีม พี วี พี เลยนะฮะ อ่ะ บางคนงงนะครับว่า auto load คืออะไรลูกแม็กคืออะไรนะฮะ มันเป็นหลายศัพท์นะครับมันก็คือลูกกระสุน auto load บางคนอาจจะเรียก auto load นะบางคนอาจจะเรียกลูกแม็กนะมันคือมันยิงรัวๆนั่นเองนะครับ และตอนนี้เหมือนจะมีการ cap ธงนะบอกให้รู้ว่าตอนนี้นะครับมาแล้วมาแล้วนะ คุณเทเรซ่าบอกนะฮะ นะครับทางด้านของ Immortal เนี่ยส่งทีหนึ่งไปยับยับบอกว่าเนี่ยนะมาอยู่ที่ฐานแล้วนะเออเออให้ระวังตัวหน่อยนะจะกลับมาไหมมันเป็นสงครามจิตวิทยานะครับมาจิ้มจิ้มแล้วก็จากไปเนี่ยหลอกให้อยากแล้วก็จากไปให้รู้ว่าคือจะไปบุกหรือจะไปกันอะไรเงี้ยให้รู้ว่าอยู่นี้นะเออจะเข้าบุกก็ไม่ได้นะชะลอการบุกครับแล้วเวลาตอนนี้เหลือประมาณสี่นาทีครึ่งนะ อีกแค่สี่นาทีครึ่งแล้วทีหนึ่งครับของทางด้านของทีม Immortal ก็บินไปแล้วครับหนึ่งคัน ไปบินตอนไหนวะดูไม่ทันนะครับนะ ดับเบิลยู จี กรุณาแคปให้ทันๆหน่อยนะครับนะ อืมแล้วมาชนจังหวะนี้ครับ การขับรถถังชนตึกนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับไม่ใช่เรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะขนาดทั้งด้านผู้เล่นนะครับทัวร์นาเมนต์เขายังขับรถชนตึกได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราเวลาขับชนตุ่งชนตึกชนต้นไม้เนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวครับนะไม่ต้องกลัวนะเขาก็ชนกันนะครับ นะครับผมนะ อืมไม่ต้องกลัวครับนะใครจะบอกว่าเราน้องเรา noob newbie เนี่ยขับรถชนตกชนตึกชนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ ขนาดทีมแข่งเขายังชนกันได้นะครับนะหรือเขาอาจจะคิดว่ามันชนแล้วมันจะแตกนะ นะ ก็เนี่ยครับแล้วไอ้ย่าเนี่ยมีไฟติดขึ้นแล้วครับปิ้งปิ้งเหมือนจะเจออยู่เรื่องด้านกลับขวานะครับแล้วก็มีการยิงสาดกระสุนกันเกิดขึ้นแล้วนะครับทางด้านของทีม พี วี พี ตอนนี้มาออนหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเนี่ยอยู่ทางด้านของฝั่งของ Immortal หมดแล้วนะฮะแล้วเข็นขึ้นมาแบบต่ออย่างต่อเนื่องครับ ทิ้งสองตัวไว้ที่ฐานนะครับ แล้วเข้าไป cap แวบๆขึ้นมาหน่อยๆนะขึ้นมาสามขึ้นมาสี่แล้วก็หายไปเจอเลยครับสามคันครับซุ่มโป่งอยู่ด้านกราบขวาแล้วตรงแถวจุด ซี เจ็ด นะครับตรงนี้นะสามคันครับประกอบไปด้วย เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็ เอส สาม นะครับ เอส สาม เนี่ยหัวมันแข็งนะหน้ามันแข็งนะครับแล้วมันรถมันเตี้ยไงมันยิงเอาหน้าไปแทงให้ชาวบ้านได้เวลาไปไฟไปงัดกันเนี่ยนะครับมันยิงเด้งออกกันบ่อยๆนะส่วน เอ็ม เอ็กซ์ นะครับมันความสามารถมันคือมันรถมันเร็วครับ เร็วครับมันรถเป็นรถถังที่เร็วอ่ะฝรั่งเศสเป็นรถถังที่เร็วมากครับ แต่มันเปราะครับ เร็วแต่เปราะครับนะฮะประมาณเมสซี่อะไรเงี้ยเร็วแต่เปราะนะเออ รถฝรั่งเศสนะ อย่าง ไอ เอส เนี่ยก็น่าจะประมาณลูนี่อย่างนี้นะหน้าแข็งครับนะ คือแข็งแกร่งนะลูนี่เร็วด้วยแข็งแกร่งด้วยนะแต่เป็นเยอรมันนี่ก็ถ้าเป็นพวกด็อกวงด็อกบ้าแข็งอย่างเดียวครับนะแข็งอย่างเดียวจริงๆครับนะ เออแล้วตอนนี้เวลาเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยเออไลท์มันมาบังซะงั้นเรามองไม่เห็นครับเหลืออีกสามนาทีครับ ยังสามนาทีนะฮะแล้วรถถังนี่ tier เหลือเท่ากันครับ พระเจ้าช่วยนะแล้วจะนับ tier อย่างไรนี่นะ สำหรับการเสมอกันนะครับเขาจะนับ tier ที่เหลือนะครับว่า ใครเนี่ย tier เหลือ tier รวมมากที่สุดนะชนะไปโดยที่ไม่นับที tier หนึ่งนะครับ อืม นี่ครับ เอาละฮะตอนนี้สั่งแล้วครับ พี พี Super Friend ครับบอกปิ้งปิ้งปิ้งเนี่ย เอ ห้า ครับระวัง เอ ห้า นะฮะ นี่ครับ นี่ครับใช้อ่ะแล้วโผล่มานะไอ้ยะเจอแล้วครับผม เจอแล้วนะนะครับ พี พี Super Friend นี่มาจากประเทศ ฟิลิปปินส์นะครับนะฮะปีนอยนะครับส่วนทางด้านของทีมเวียดนามครับเอ้ยทีม Immortal นี่มาจากเวียดนามครับผมนะ เวียดนามเจอฟิลิปปินส์ครับอยากเห็นครับอยากเห็นทีมชาติไทยนะเออ นะทีมชาติไทยลงแข่งรายการนี้ Master นะครับเคยเห็นแข่งอยู่ประมาณ regular นะฮะ เคยเห็นอยู่ regular นะอยากให้ทีมไทยครับนะไม่ว่าจะแข่งไหนก็ตามครับขึ้นมาแข่งใน Master League ครับนะผมจะเอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะอยากให้ทีมไทยขึ้นมาจริงๆนะครับและตรงนี้ครับมีการประทะกันเกิดขึ้นครับนะ แล้วยิงด้านซ้ายยิงด้านขวาครับผม โอ้โหเนี่ยแล้วมีการ cap ขึ้นแล้ว เป็น Immortal ครับที่ส่งรถถังไป cap นะฮะ เนี่ยครับ ไป cap ฐานนะ camping ขึ้นมาประมาณ สี่สิบ แล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะสำหรับการ cap ฐานนะฮะอืมที่เขามันเห็นอย่างนี้เพราะมันใช้ mod วะเนี่ยนะครับ เลยเห็นนะเออ นะครับ ผู้เล่นห้ามใช้ mod แต่ว่าคนส่องใช้ได้อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้นะครับอ่ะตอนนี้ครับมีการทักกันแล้วก็ทางด้านของ Immortal ครับที่ระเบิดไปอีกหนึ่งคันครับ อี สาม ครับไปอีกแล้ว แล้วตอนนี้ หก ห้า หก หก ทางด้าน พี วี พี ต้องส่งรถถังไป ไปเอ่อป้องกันแล้วครับไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม นี่ข้างล่างครับ ข้างล่างก็บวกกันอยู่แล้วก็หนีแล้ว ทางด้านของทีม Immortal และตอนนี้ Immortal เสียไปอีกสองคัน เหลือ เอ เอ็ม เอ็กซ์ อีกสองคันเท่านั้น แล้วทางด้านของ พี วี พี ก็ไล่ยิงจังหวะนี้ครับ เหลือ สองต่อห้า ครับอือหือนะสองต่อห้า เป็นการเข้าทำที่สวยงามครับ เล่นจังหวะ หนึ่งสอง ครับ ชิง วัน ทู และเจาะทะลวงตรงด้านกลางฮะทำให้แนวรับของด้านทีม Immortal นี่ แต่กระเจิงครับเหลือแค่ตัวเดียวครับนะ Immortal นี่ใช้หน้าใช้หน้าห้อยไว้ตัวเดียวนะ แล้วก็ไม่ไหวนะโดนทางด้านของทีม พี พี เนี่ยกลับมาป้องกันไว้ทันครับ แล้วตอนนี้เหลือ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สิบ คันเดียวครับนะ เหลือ เอ เอ็ม เอ็กซ์ แค่คันเดียวครับ แล้วก็เรียบร้อยหมดเวลาการแข่งครับ เป็นด้านของ Immortal ครับ ที่พ่ายแพ้กับทีม พี วี พี Super Friend ไป สองต่อหนึ่ง เกมครับ มาดูเกมเกมหน้านะครับ เป็นเกมตัดสินชี้ชะตานะฮะถ้าเกิดทีม Immortal นะฮะสามารถจะตีตื้นขึ้นมาได้นะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนมีเกมที่ สาม แต่ถ้า พี วี พี ชนะได้นะครับ จะทำให้เกมจบลงที่สกอร์ สามต่อหนึ่ง ครับ